หักแนวรบบีบเขมรจนตรอกรวมไปถึงพื้นที่บ้านหนองจานครับตอนนี้ก็สะเด็ดน้ำเป็นที่เรียบร้อยฝั่งรั้วฝั่งบังเกอร์ฝั่งกล้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ายึดคืนกันเต็มพิกัดเลยทีเดียวโดยเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราครับก็ต้องบอกว่าเขมรตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นประชาชนไม่ว่าจะเป็นทหารอดอยากกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยเราจับได้เพิ่มอีกแล้วสามสิบสี่คนโอ้โหเยอะมากนะครับรอบนี้เรียกว่าเข้ามากันจ้าละหวั่นทุกทิศทุกทางกันเลยทีเดียวโดยก็มีหลายเรื่องราวที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันมาเริ่มจากบริเวณพื้นที่แนวชายแดนกองทัพภาคที่สองกันก่อนสี่จังหวัดภาคอีสานครับที่ยังคงรุกรุนอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดครับชาวบ้านในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ตั้งแต่อำเภอลำดวนและก็พื้นที่ใกล้เคียงมีการพบเห็นแสงไฟปริศนาที่มีลักษณะกระพริบและก็เคลื่อนที่ขึ้นลงบนท้องฟ้ามาตั้งแต่คืนวันที่สิบสองครับก็คือเมื่อคืนนี้จนถึงช่วงเช้าของวันที่สิบสามก็คือวันนี้ซึ่งคาดว่าจะเป็นโดรนของเขมรนะครับก็เป็นการสร้างความกังวลให้ชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากโดยยังไม่ทราบวัตถุประสงค์ที่แน่ชัดของการลุกล้ำน่านฟ้าครั้งนี้ด้วยโดยทางกองทัพไทยของเราก็กำลังจัดเตรียมกำลังพลเพื่อเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้ล่าสุดครับรายงานจากแนวหน้าเองก็ยังพบการเคลื่อนไหวกำลังของเขมรอยู่และก็ยังมีคลิปการขุดร่องคูเลตในพื้นที่แนวหน้าเพื่อเสริมความมั่นคงอย่างต่อเนื่องรวมไปถึงยังมีคลิปที่ทหารกัมพูชาครับถ่ายจากบริเวณกลางเนินหกเจ็ดเจ็ดซึ่งอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเฉียงใต้โดยมุมนี้จะเห็นอาคารร้างและก็เห็นบ่อน้ำและก็ยังเห็นเนินห้าร้อยที่ไทยเรายึดได้อีกฝั่งหนึ่งด้วยซึ่งก็อยู่บริเวณพื้นที่ช่องอานม้าครับทหารเขมรก็ยังตึงกำลังตรงนั้นอยู่ซึ่งเนินหกเจ็ดเจ็ดนั้นถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญเลยไม่ว่าจะเป็นยอดเนินหรือว่ากลางเนินเพราะว่าจุดเหล่านี้สามารถมองเห็นและควบคุมเส้นทางขนส่งจากที่ราบของเขมรขึ้นมาสู่ช่องอานม้าได้เป็นอย่างดีแล้วกัมพูชาก็มีการสร้างถนนคอนกรีตที่จะขึ้นมาเลยนะครับทั้งส่งกำลังทั้งส่งเสบียงโดยในช่วงที่ปะทะกันครับไทยเราก็พยายามจะยึดเนินนี้ให้ได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยยุทธศาสตร์ของเรามาเสียเปรียบมากขึ้นยากด้วยเพราะเขมรมีการตั้งบังเกอร์แข็งแรงเลยประกอบกับเวลาก็น้อยด้วยนะครับก็เลยยึดคืนมาได้บางส่วนกับพื้นที่ช่องอานม้าถ้าเกิดว่าเรายึดเนินหกเจ็ดเจ็ดได้ก็จะรักษาความมั่นคงปลอดภัยในเขตอานม้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วทหารเขมรจะไม่กล้ามาซ่าแบบปัจจุบันนะครับก็ต้องรออนาคตนะหวังว่าไทยเราจะมีโอกาสได้สถาปนาความมั่นคงไปจนถึงยอดเนินหกเจ็ดเจ็ดยึดจุดสูงข่มให้ได้เพื่อควบคุมช่องอานม้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังแบ่งกันสองฝั่งอยู่นะครับเราก็มีการล้อมรั้วลวดหนามเป็นอย่างดีแต่เขมรก็ยังมาวุ่นวายอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะล่าสุดครับเขมรก็มีการนำคณะผู้สังเกตการอาเซียนหรือว่าทูต ไอ โอ ที ลงพื้นที่ตรวจสอบอีกแล้วบริเวณช่องอานม้านะครับซึ่งก็เคยเอามานะแต่นี่น่าจะเป็นชุดใหม่ของคณะทูตอาเซียนเขมรก็นำมาลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องแล้วรอบนี้ขนทหารไปเยอะมากนะครับเหมือนจะกลัวว่าไทยเราจะเอาคืนแต่ว่าไทยเราก็ปล่อยไปนะคุณอยากลงพื้นที่คุณก็ลงไปครับเราไม่ได้ มีอะไรอยู่แล้วไม่เหมือนกับเขมรที่มาโวยวายอย่างต่อเนื่องหลังจากที่เราพาทูตเนี่ยลงไปที่ช่องอันมาก็ไปถ่ายรูปกับอนุสาวรีย์ตาอมนั่นแหละครับที่เขมรยิงเองพังเองถล่มเองสำหรับช่องอันมาตอนนี้มันก็ถามว่าเรายึดคืนได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ถือว่ายึดพื้นที่มาได้เยอะกว่าเดิมจากก่อนที่จะมีการปะทะกันส่วนอีกจุดหนึ่งครับที่มันสำคัญไม่แพ้กันก็คือพื้นที่ภูมะเขือครับล่าสุดเขมรก็มีภาพถ่ายธงชาติไทยจากพื้นที่ต่ำนะแพลนกล้องไปสู่พื้นที่สูงภูมะเขือตรงยอดเลยก็มีการเผยแพร่ในโลกโซเชียลกัมพูชาด้วยซึ่งตอนนี้คนเขมรหลายคนก็เริ่มออกมายอมรับความจริงกันแล้วแต่ว่าบางส่วนก็ยังคงไม่เชื่อสายตาตัวเองนะครับบางส่วนก็เหมือนจะยังพยายามหลอกตัวเองอยู่ว่าพวกเขาไม่ได้สูญเสียภูมะเขือแต่เราก็ยิ่งตอกย้ำไปเมื่อล่าสุดเซเบิร์ดครับมีการออกคลิปมาอีกรอบหนึ่งบริเวณปลายยอดภูมะเขือเลยครับหลังจากได้มีการปรับปรุงฐานธงชาติไทยและก็เสาธงชาติพื้นที่ด้านบนเนี่ยได้มีการพัฒนาปรับปรุงความสะอาดเรียบร้อยครับทำทางขึ้นปูนจนถึงธงชาติไทยระยะทางทั้งหมดเนี่ยหนึ่งกิโลเมตรและก็ได้ปรับปรุงเส้นทางเชื่อมต่อกับทางปูนไปเชื่อมถนนหลักและยังมีการเคลียร์สิ่งก่อสร้างที่เขมรทำทิ้งไว้ออกไปลงหน้าผาแล้วก็น่าจะปรับปรุงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและจัดกิจกรรมต่อไปถ้าเกิดเขมรอยากมาเที่ยวก็ต้องมีพาสปอร์ตและก็ทำวีซ่ามาด้วยแล้วเซเบิร์ตก็ยังออกมาพูดตรงประเด็นอีกว่าทหารไทยเรานั้นพร้อมเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากว่ามีการเหยียบบึ้มอีกก็จะตอบโต้กับหน่วยเขมรทันทีซึ่งเราก็รู้พิกัดรู้ตัวคนทำรู้ตัวคนสั่งการเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้ก็หมายหัวไว้แล้วถ้าเกิดมีปั๊บเขมรต้องเจออีกอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีการอธิบายเพิ่มเติมขึ้นมานะครับสิ่งที่จะจบปัญหานี้ได้ก็คือทางเขมรจะต้องสิ้นสภาพภัยคุกคามต่อประเทศไทยถึงค่อยเจรจาแบบเปิดด่านเพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะมีการประชุมแก้ไขปัญหาในกรอบทวิภาคีก็ตามก็จะมีการโยนไปมาแบบนี้ครับทั้ง จี บี ซี เจ บี ซี อาร์ บี ซี แล้วไม่จบสักทีโยนกันไปต่อเรื่อยๆนะครับผัดกันไปอีกหนึ่งเดือนกรอบระยะเวลาอีกหนึ่งเดือนคือถ้าเกิดปล่อยเอาไว้แบบนี้เนี่ยมันก็จะยื้อต่อไปเรื่อยๆปัญหาไม่จบอยู่แล้วนะครับต้องทำให้เขมรนั้นสิ้นสภาพต่อภัยคุกคามของไทยไม่ได้หมายความว่าจะต้องทำลายแบบโอ้โหสิ้นซากยับเยินเพียงแต่จะต้องทำให้กัมพูชานั้นได้รับผลกระทบอย่างหนักทั้งกำลังทหารเศรษฐกิจและก็ความน่าเชื่อถือเพื่อลดทอนการเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยในอนาคตได้นี่ก็เป็นสิ่งที่เซเบิร์ตออกมาตอบโต้เขมรทันทีนะครับเราก็พร้อม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตอนนี้เปิดด่านไม่ได้จริงๆนะครับถ้าเกิดเปิดไปเขมรก็มีท่อน้ำเลี้ยงแล้วการที่ไม่ถอนทหารเนี่ยมันก็ยังปะทะกันได้ต่อเนื่องการที่จะมาถอนเพียงแค่อาวุธหนักอย่างเดียวมันยังไม่เพียงพอนะครับเพราะกำลังทหารยังคงอยู่ในพื้นที่ประกอบกับเขมรนั้นก็เรียกร้องให้เราส่งเชลยศึกกลับไปแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังมีกำลังที่เผชิญหน้ากันอยู่ซึ่งเราก็ส่งตัวไปไม่ได้เพราะล่าสุดสื่อของเขมรเองนะครับที่รายงานแบบขยี้ตากันสามทีเพราะไม่เคยรายงานเป็นความจริงสักทีครับมีครั้งนี้แหละที่รายงานเป็นความจริง บอกว่าเชลยศึกของเขมรสิบแปดคนที่ไทยเราจับตัวไว้นั้นตอนนี้ยังคงมีชีวิตแข็งแรงความเป็นอยู่ดีและก็ปลอดภัยซึ่งก็เป็นรายงานจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ไอ ซี อาร์ ซี ครับได้เข้าเยี่ยมเป็นครั้งที่สองและยืนยันสถานะล่าสุดอย่างเป็นทางการว่าปลอดภัยดีเขมรห้าม fake news เด็ดขาดก็เลย fake news ไม่ได้ต้องรายงานเป็นความจริงเท่านั้นนี่คือสิ่งที่เราตอบโต้แบบผู้ดีไปเลยครับเราพูดคำไหนเราก็ทำแบบนั้นไม่เหมือนกับเขมรที่เล่นลิ้นปิ้นป้อนไปเรื่อยถ้าเกิดปะทะกันอีกรอบสองผมเชื่อว่าเขมรรับศึกหนักแน่นอนเพราะงานวิจัยโดรนของกองทัพไทยเนี่ยล่าสุดมันมีคลิปออกมาแล้วนะครับคือไม่ได้ปล่อยทีละลูกนะกับไข่ของเราแต่ว่าปล่อยได้เนี่ยครั้งละหลายลูกด้วยซึ่งเราก็มีการวิจัยทั้งโดรนกองทัพไทยเราแล้วก็บังเกอร์ที่สามารถกันระเบิดได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบที่ว่าคนอยู่ข้างในเนี่ยไม่เป็นอันตรายเลยแล้วก็ปลอดภัยบวกกับแม่ทัพภาคที่สองเองก็ลั่นออกมาแล้วนะครับว่าเปิดด่านจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่จะคุยต้องคุยเรื่องกำลังและก็ยุทธการก่อนอันนี้ก็เป็นอัปเดตเกี่ยวกับโซนกองทัพภาคที่สองนะครับตอนนี้คลุกคลุ่นอย่างต่อเนื่องเขมรก็มีการเสริมที่มั่นเสริมบังเกอร์เท่าที่ผมติดตามข่าวมานะตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เลยผมคิดว่าไม่จบยังไงก็ไม่จบถ้าเกิดเขมรยังไม่ถอนกำลังยังไม่ถอนอาวุธยุทโธปกรณ์ออกไปเพราะเขาสร้างที่มั่นแข็งแกร่งขึ้นมากนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องคูเลตเนี่ยที่ขุดกันอย่างต่อเนื่องเลยแล้วก็มีการเสริมร่องคูเลตแบบแข็งแรงมากขึ้นคือใช้ปูนแล้วถ้าเกิดคุณไม่คิดถึงการปะทะกันเนี่ยคุณไม่เสริมมาแบบนี้แน่นอนแล้วก็ไม่น่าจะจบด้วยนะครับแม่ทัพภาคที่สองก็บอกว่าอย่าไว้ใจนะห้ามไว้ใจเด็ดขาดรวมถึงผบ.ทบ.กองทัพบกด้วยก็ยังไม่มีใครไว้ใจเขมรเลยนะครับคือสิ่งบอกเหตุมันมีกับการที่คุณเสริมที่มั่นแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าคุณจะไม่จบกับไทยเราใช่ไหมถ้าอยากจะจบจริงๆตามที่มีข้อเสนอ จี บี ซี ยอมรับเนี่ยก็ต้องถอนออกไปครับหยุดกิจกรรมทุกอย่างถอนกลับไปที่มั่นเดิมไทยเราก็พร้อมถอนเหมือนกันแต่ดูแล้วฮุนเซนก็จะยังคงไม่ยอมง่ายๆซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามสถานการณ์อย่างต่อเนื่องกันกับพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับเอาล่ะมาอัปเดตอีกโซนหนึ่งกันครับก็คือโซนกองทัพภาคที่หนึ่งโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานซึ่งก็มีรายงานล่าสุดออกมาเหมือนกันและก็แน่นอนว่าตอนนี้ยึดคืนแผ่นดินไทยไปแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่เป็นใจกลางหมู่บ้านโดยไทยเราก็ยังเข้าไปยึดไม่ได้แต่ที่เบ็ดเสร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยก็เป็นบ้าน หกเจ็ด หลังที่เขมรมันลุกล้ำแผ่นดินไทยเราชัดเจนและก็ยึดเบ็ดเสร็จวางทั้งล้อรถยนต์เนี่ยโอ้โหสามชั้นเลยรวมไปถึงงานก่อสร้างบังเกอร์ก็คืบหน้าไปมากซึ่งเรื่องนี้แหละที่ทางคนฝั่งกัมพูชานั้นกังวลหนักเรื่องที่ไทยมีบังเกอร์แข็งแกร่งในขณะที่ฝั่งของตัวเองครับไม่มีแบบนี้มีแต่ขุดหลุมและก็กระสอบทรายแล้วเราไม่ใช่เพียงแค่สร้างบังเกอร์เท่านั้นนะครับก็ยังมีกล้องจับความร้อนกล้องวงจรปิดชัดแจ๋วตลอดริมชายแดนสองร้อยเมตรกับพื้นที่ตรงนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่สร้างรั้วแต่เราก็มีการกางลวดหนามหีบเพลงแล้วและก็เพิ่มเป็นสองชั้นด้วยเขมรไม่มีทางที่จะเข้ามาได้นะครับโดยบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานเนี่ยเหมือนทางกองทัพบกจะนำเป็นโมเดลด้วยถ้าเกิดว่าเราทำสำเร็จพื้นที่อื่นก็จะเป็นโมเดลแบบนี้ต่อไปซึ่งก็ต้องรออัปเดตติดตามเหมือนกันโซนบ้านหนองจานกับกองทัพภาคที่สองมันก็ต่างกันชัดเจนนะครับภาคที่สองเนี่ย เราประจันหน้ากับทหารของเขมรแต่ว่าภาคที่หนึ่งเราประจันหน้ากับชาวบ้านเขมรหลังจากนี้ก็ต้องรออัปเดตกันทั้งสองพื้นที่เลยเอาละมาต่อเนื่องกันอีกเรื่องหนึ่งครับถือว่ายังอดอยากปากแห้งอย่างต่อเนื่องล่าสุดเนี่ยทหารพรานนาวิกโยธินจันทบุรีครับก็เข้าจับกุมแรงงานเขมรถึงสามสิบสี่รายที่มีการลักลอบข้ามแดนแบบผิดกฎหมายโอ้โหมาอีกแล้วครับมากันทุกวันนะจับกันแบบทั้งวันเลยตอนนี้เนี่ยถ้ารวมตั้งแต่ปะทะกันวันแรกนะผมว่าเขมรมีการลักลอบเข้ามาไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปดร้อย คนเพราะรายงานล่าสุดเนี่ยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีตราดครับก็ได้เข้าทำการลาดตระเวนบริเวณแนวชายแดนก็มีการพบชาวกัมพูชาจำนวนมากบริเวณพื้นที่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีกำลังเดินเท้าลักลอบเข้ามายังประเทศไทยโดยผิดกฎหมายครับซึ่งเราก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นทำให้กลุ่มของชาวกัมพูชานั้นแตกกระเจิงรวมถึงผู้นำทางด้วยวิ่งหลบหนีไปในความมืดมิดก็เลยทำให้สามารถควบคุมตัวได้เพียงสามสิบสี่รายครับแยกเป็นชายเนี่ยยี่สิบเอ็ดหญิงสิบสามคนแล้วจากการตรวจสอบเบื้องต้นพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยทุกคนที่ข้ามมาดินแดนฝั่งไทยเราเนี่ยก็จะบอกว่าแรงงานเหล่านี้ครับต้องจ่ายค่าเดินทางคนละ หกพัน บาทที่ผมเคยบอกไว้ว่าเป็นราคากลางไปแล้วโดยจ่ายเป็นค่าข้ามแดนจากกัมพูชา สามพัน จ่ายผู้นำพาอีก สามพัน เพื่อพาเดินทางจากชายแดนไปยังที่ทำงานแล้วแรงงานกัมพูชาก็ยังให้ข้อมูลว่าสาเหตุที่ต้องลักลอบกลับเข้ามาในประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าไม่สามารถหางานทำได้ในประเทศของตัวเองแม้ว่าทางรัฐบาลกัมพูชาจะประกาศว่ามีงานรองรับแต่เมื่อติดต่อบริษัทต่างๆก็มักจะได้รับคำตอบว่าพนักงานเต็มแล้วทำให้หลายคนต้องกู้หนี้ยืมสินเพื่อหาเงินมาจ่ายค่าเดินทางกลับมาหางานทำที่ประเทศไทยก็ยังทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องแล้วการข่าวกรองของหน่วยนาวิกเราเนี่ยมากกว่าสามสิบสี่คนแต่ว่าแตกกระเจิงหนีไปได้เพราะว่าเรามีการคาดการณ์กันว่าไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนที่จะลักลอบข้ามแดนมาโดยวิธีการก็คือเดินข้ามคลองซึ่งเป็นลำคลองแบ่งแนวเขตแดนระหว่างกัมพูชาโดยหลังจากที่เราทราบข่าวอย่างแน่ชัดเนี่ยทหารพรานก็ซุ่มเฝ้าระวังและบางส่วนเนี่ยก็ลาดตระเวนในแนวที่คาดว่ากัมพูชาจะเดินข้ามแดนมาก็พบเห็นจริงๆนะครับแต่ว่าแตกกระเจิงไปก่อนหนีไปได้เนี่ยประมาณ สิบยี่สิบ กว่าคนจับได้ก็สามสิบสี่รายแล้วกลับไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะโดนอะไรด้วยยังแบบโอ้โหทะลักเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วสิ่งที่เขมรต้องเจอในตอนนี้ก็กลายเป็นว่าการสมัครงานในกัมพูชาครับทั้งงานท่องเที่ยวร้านอาหารโรงแรมงานก่อสร้างมีติดป้ายรับสมัครนะแต่ว่าให้เขียนใบสมัครทิ้งไว้แล้วก็ให้รอเรียกแต่ก็ไม่มีการเรียกเลยแล้วล่าสุดเนี่ยก็มีการลอบนำเข้าไก่สดจากไทยเราแต่ว่าถูกจับก่อนก็อดแซบไปในทันทีตอนนี้แรงงานเขมรก็บ่นว่าไม่มีเงินชำระหนี้ธนาคารครับมีลูกเปิดเรียนก็ต้องใช้เงินมากอยู่ที่เขมรหางานไม่ได้ครับอยากกลับไทยเพราะว่าข้อความแบบนี้เนี่ยหลายข้อความมากในกลุ่มหางานกัมพูชาซึ่งก็ทะลักมาอย่างต่อเนื่องเปิดด่านไม่ได้นะครับตอนนี้ถ้าเราเปิดด่านปั๊บมันจะเป็นท่อนำเลี้ยงให้กับฮุนเซนแต่ถ้าเรายังปิดด่านแล้วก็บีบให้ฮุนเซนถอนกำลังไปทั้งหมดเลยมันก็จะเป็นผลดีต่อไทยเราด้วยนะครับเชื่อว่าต้องทำแบบนี้ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ย